คุณเคยมีความฝันที่ทิ้งไปกลางทางไหมครับ คุณเคยเริ่มทำอะไรด้วยความตั้งใจเต็มร้อย แต่พอทำไปครึ่งหนึ่ง ความเหนื่อยเข้ามาทัก แล้วสุดท้ายคุณเลือกจะหยุดหรือเปล่า ผมอยากบอกความจริงข้อหนึ่งที่โหดร้ายแต่แฟร์มาก ความเหนื่อยมันไม่เคยฆ่าใคร แต่สิ่งที่ฆ่าความฝันของเราคือการหยุดกลางทางเพราะความเหนื่อยนี่แหละ วันนี้ผมอยากเล่า 10 ความจริง ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณไม่ควรหยุดเพราะเหนื่อย แต่ควรหยุดก็ต่อเมื่อคุณทำเสร็จจริง ๆ เท่านั้น 1. เหนื่อยคือธรรมชาติ แต่เลิกคือทางเลือก คุณรู้ไหมว่า ไม่มีใครบนโลกที่ไม่เคยเหนื่อย ความเหนื่อยมันคือธรรมชาติของมนุษย์ ทุกครั้งที่คุณทำอะไรที่ใหญ่กว่าตัวเอง ทุกครั้งที่คุณผลักตัวเองออกจากพื้นที่ปลอดภัย ความเหนื่อยมันจะเข้ามาทักทายคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นักธุรกิจ หรือแม้แต่ศิลปิน ทุกคนต้องผ่านช่วงเวลาที่ร่างกายล้า หัวใจท้อ และสมองบอกให้หยุด มันคือเรื่องปกติที่สุด แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือการเลิก เพราะการเลิกไม่ใช่ธรรมชาติ แต่มันคือทางเลือกที่คุณตัดสินใจเอง ลองนึกภาพดู นักวิ่งมาราธอนทุกคนเหนื่อยเหมือนกันหมด แต่บางคนเลือกจะชะลอหายใจแล้วก้าวต่อ ส่วนอีกคนเลือกจะหยุดกลางทาง ความแตกต่างไม่ใช่ที่ร่างกาย แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของใจต่างหาก ความจริงคือ ความเหนื่อยมันจะไม่ฆ่าคุณ แต่การเลิกนี่แหละที่จะฆ่าความฝันของคุณ ความเหนื่อยมันแค่ทำให้คุณเดินช้าลง แต่การเลิกมันตัดโอกาสคุณออกจากเส้นชัยทันที อย่างโทมัส เอดิสัน ที่ทดลองหลอดไฟนับพันครั้งกว่าจะสำเร็จ เขาเหนื่อยไหม แน่นอนว่าเหนื่อย แต่เขาไม่เลือกเลิก เลยได้กลายเป็นคนที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล ในชีวิตจริงของคุณก็เหมือนกัน วันนี้คุณอาจเหนื่อยกับการเรียน เหนื่อยกับการทำงาน เหนื่อยกับการไล่ตามความฝันที่ดูเหมือนยังอีกไกล แต่อย่าลืมว่า เหนื่อยเป็นธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ แต่เลิกหรือไม่เลิก มันขึ้นอยู่กับคุณคนเดียว เพราะสุดท้ายแล้ว ความเหนื่อยไม่ได้เป็นศัตรูของคุณ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มีความหมายจริง ๆ และถ้าวันนี้คุณยังไม่เลือกเลิก วันหนึ่งคุณจะหันกลับมาขอบคุณตัวเอง ที่ไม่ยอมแพ้กลางทาง 2. ถ้าหยุดกลางทาง คุณจะเสียทั้งแรงและเวลา ลองคิดดูสิครับ เวลาที่คุณเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไป คุณสละเวลา และทิ้งความสบาย และบางครั้งคุณยังต้องเจอกับความเจ็บปวดระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมที่เหนื่อยแทบขาดใจ การอ่านหนังสือจนดึกดื่น หรือการลงทุนลงแรงไปกับงานที่ยาวนาน แต่ถ้าวันหนึ่งคุณตัดสินใจหยุดกลางทางเพราะความเหนื่อย ทุกสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงมาก็แทบไม่มีค่าอะไรเลย การหยุดกลางทาง ไม่ต่างจากการขุดบ่อหาน้ำแล้วเลิกก่อนที่น้ำจะผุดขึ้นมา คุณอาจจะขุดไปแล้วเกือบถึง แต่เพราะเหนื่อยเลยวางจอบทิ้ง สุดท้ายก็ไม่ได้ดื่มน้ำสักหยด ทั้งที่คุณใกล้จะสำเร็จเต็มที สิ่งที่น่าเสียดายไม่ใช่แค่ความฝันที่ไม่สำเร็จ แต่คือแรงและเวลา ที่คุณเผาไปฟรีๆ โดยไม่ได้อะไรกลับมา คนมากมายใช้เวลาเป็นเดือน เป็นปี ไปกับการสร้างธุรกิจ ฝึกฝนทักษะ หรือพัฒนาตัวเอง แต่พอเหนื่อยใจก็เลิก สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมาคือความว่างเปล่า คุณลองคิดดูสิ ถ้าวันนั้นสตีฟ จ็อบส์หยุดกลางทางเพราะเหนื่อย เราคงไม่มี iPhone ใช้ในมือ ถ้าวันนั้นนักวิ่งโอลิมปิกยอมแพ้กลางทาง เขาจะไม่มีวันได้เหรียญทองที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ในชีวิตจริงของคุณก็เหมือนกันครับ คุณอาจจะเรียนพิเศษแล้วเหนื่อยจนอยากเลิก คุณอาจจะทำธุรกิจแล้วขาดทุนจนอยากยอมแพ้ หรือคุณอาจจะพยายามลดน้ำหนักแล้วท้อ เพราะไม่เห็นผลเร็วพอ แต่ถ้าคุณหยุดกลางทาง สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดมันจะสูญเปล่า คุณไม่ได้ทั้งผลลัพธ์ และคุณยังเสียแรง เสียเวลาไปฟรีๆ เพราะฉะนั้น อย่าหยุดเพราะเหนื่อย ถ้าคุณจะหยุด ให้หยุดเมื่อคุณเสร็จ เพราะการหยุดเมื่อเสร็จ มันทำให้ทุกแรงที่คุณใช้ไปมีค่า ทำให้ทุกนาทีที่คุณเสียไปเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์จริง และที่สำคัญ ทำให้คุณภูมิใจในตัวเอง ที่ไม่ยอมปล่อยให้ความพยายามสูญหายไปกลางทาง 3. เหนื่อยไม่ฆ่าคุณ แต่การเลิกทำนั่นแหละที่จะฆ่าคุณ ความเหนื่อยมันไม่เคยฆ่าใคร ความเหนื่อยแค่ทำให้คุณช้าลง แค่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงขึ้น แค่ทำให้ร่างกายบอกว่าคุณควรพักบ้าง แต่มันไม่ใช่จุดจบของชีวิตคุณ แต่สิ่งที่ฆ่าความฝันได้จริงๆ คือการที่คุณเลือกเลิก เพราะทันทีที่คุณเลิก ความฝันที่คุณแบกมาทั้งหมด มันจะตายลงตรงนั้นทันที ลองคิดภาพดูนะครับ นักวิ่งที่เข้าใกล้เส้นชัย เหนื่อยจนแทบล้ม ถ้าเขาล้มลงนั่งพัก เขาอาจฟื้นแล้วลุกขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเขาตัดสินใจเลิก ไม่ก้าวไปต่อ เส้นชัยที่อยู่ตรงหน้า ไม่มีวันเป็นของเขาอีกเลย ความต่างมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เหนื่อยคือช่วงเวลาชั่วคราว แต่เลิกคือการตัดสินใจที่ถาวร ความฝันไม่ใช่สิ่งที่อยู่กับคุณตลอดไป ความฝันมันต้องการการดูแล ต้องการการลงมือทำ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย คุณพักได้ แต่ถ้าคุณเลิก ความฝันคุณจะดับทันที ไม่มีใครมาสานต่อแทนคุณได้ และไม่มีใครจะเจ็บปวดกับความพ่ายแพ้นั้นมากเท่าคุณเอง คุณลองนึกถึงนักร้องหลายคน ที่เคยพยายามส่งเดโมเพลงเป็นสิบสิบครั้งแล้วโดนปฏิเสธ เขาเหนื่อยไหม แน่นอนว่าเหนื่อย แต่ถ้าเขาเลิก เราคงไม่ได้ฟังเพลงที่เปลี่ยนโลก อย่างของเอเดลหรือเอ็ดชีรัน พวกเขาเหนื่อยเหมือนกัน แต่เขาไม่ยอมเลิก เลยทำให้ความฝันยังมีชีวิตอยู่ และกลายเป็นจริงในที่สุด ในชีวิตคุณก็เช่นกัน ไม่ว่าคุณจะอยากเป็นหมอ เป็นนักธุรกิจ เป็นศิลปิน หรือเป็นอะไรก็ตาม ความเหนื่อยจะเข้ามาเสมอ แต่มันไม่เคยฆ่าคุณ ความจริงคือทุกครั้งที่คุณยังเลือกจะเดินต่อ ความฝันยังคงมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเลิก มันจะตายลงตรงนั้น และต่อให้คุณอยากชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกครั้ง มันก็ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม ดังนั้นจำไว้ให้ดีครับ เหนื่อยแค่ทำให้คุณหยุดหายใจแรงขึ้น แต่การเลิกจะทำให้คุณหมดสิทธิ์ หายใจอยู่ในฝันของตัวเองไปตลอดกาล
4.
ความสำเร็จอยู่ถัดจากความเหนื่อยเสมอ หลายครั้งที่คุณรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะบังคับให้คุณยอมแพ้ คุณเหนื่อยจนไม่อยากลุกขึ้น คุณท้อจนคิดว่าความพยายามทั้งหมดมันสูญเปล่า แต่คุณรู้ไหม ความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะซ่อนอยู่ แค่ถัดจากจุดที่คุณกำลังเหนื่อยที่สุดเท่านั้นเอง เหมือนการวิ่งมาราธอน ที่กิโลเมตรสุดท้ายคือช่วงที่โหดที่สุด ทุกก้าวเหมือนจะขาดใจ แต่นั่นก็เป็นระยะทางเดียวกับที่ใกล้เส้นชัยที่สุดเช่นกัน หลายคนล้มลงตรงนั้น หลายคนเลือกหยุด แต่คนที่กัดฟันวิ่งต่อไปอีกเพียงไม่กี่ก้าว เขาจะได้เข้าเส้นชัย ได้ยกมือขึ้นสูงพร้อมกับเสียงปรบมือ และได้ความภูมิใจที่ติดตัวไปตลอดชีวิต ชีวิตก็ไม่ต่างกันเลยครับ คุณอาจกำลังเรียนหนักจนเหนื่อย กำลังสร้างธุรกิจที่ยังไม่เห็นผล กำลังสู้กับปัญหาที่เหมือนจะไม่มีวันจบ แต่คุณต้องรู้ไว้ว่า จุดที่คุณเหนื่อยที่สุดนั่นแหละ คือจุดที่คุณใกล้ความสำเร็จที่สุดเหมือนกัน คนส่วนใหญ่ทนถึงตรงนั้นไม่ไหว เลยหันหลังกลับ ทั้งที่ความฝันของเขาอยู่แค่เอื้อม ลองนึกถึงแจ็คหม่า ก่อนที่เขาจะสร้างอาลีบาบา เขาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดนปฏิเสธงานกว่า 30 ที่ และถูกคนรอบตัวหัวเราะใส่ แต่เขาเลือกจะกัดฟันก้าวต่อ ในวันที่เหนื่อยที่สุด และเพียงไม่กี่ปีหลังจากนั้น เขาก็สร้างบริษัทระดับโลก ที่เปลี่ยนชีวิตเขาและอีกนับล้านคนไปตลอดกาล สิ่งที่คุณต้องจำไว้คือ ความเหนื่อยมันไม่ใช่สัญญาณให้คุณเลิก แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังใกล้จะถึงเส้นชัย เมื่อใดที่คุณเจอความเหนื่อยสุดขีด จงบอกตัวเองว่า นี่แหละคือจุดที่ฉันต้องไปต่อ เพราะถ้าคุณฝืนผ่านมันไปได้ คุณจะเจอกับรางวัลที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันได้สัมผัส ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความเหนื่อยหลอกคุณให้เลิกเดิน ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเลย มันซ่อนอยู่ถัดจากความเหนื่อยที่คุณกำลังเจออยู่ตรงนี้แหละ 5. หยุดพักได้ แต่ห้ามหยุดทำ ในเส้นทางของความสำเร็จ ไม่มีใครที่เดินได้ต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเหนื่อย ทุกคนต้องมีช่วงเวลาที่หัวใจเต้นแรงจนอยากจะทิ้งทุกอย่าง มีช่วงเวลาที่ร่างกายล้า จิตใจหมดแรง นั่นคือเรื่องจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และคุณต้องยอมรับว่า การพักไม่ใช่ความผิด มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง แต่สิ่งที่อันตรายคือการตีความผิดว่า พักเท่ากับหยุด และหยุดเท่ากับเลิก คุณสามารถพักเพื่อฟื้นฟูได้ แต่ห้ามพักจนทิ้งเส้นทางไปเลย เหมือนนักวิ่งที่หายใจหอบ เขาอาจเดินช้าลง อาจจิบน้ำหนึ่งแก้ว แต่หลังจากนั้นเขายังต้องก้าวต่อไป ถ้าเขาพักแล้วไม่กลับมาอีก ทุกสิ่งที่วิ่งมาก็ไร้ค่า การพักคือการให้เวลากับร่างกายและจิตใจได้ซ่อมแซมตัวเอง แต่การหยุดคือการทิ้งเป้าหมายไปเลย ลองนึกถึงคนที่เรียนหนักมาตลอดทั้งเทอม พอใกล้สอบเหนื่อยจนบอกตัวเองว่า พักก่อน แต่พักแล้วไม่กลับมาอ่านต่อ สุดท้ายตก เพราะเขาไม่ได้พักจริง แต่เขาเลิกไปกลางทาง ตัวอย่างชัดเจนที่สุดคือไมเคิลจอห์น ตำนานบาสเกตบอล เขาไม่ได้เล่นอย่างบ้าคลั่งทุกวันโดยไม่พัก แต่เขาพักเพื่อฟื้นฟู พักเพื่อกลับมามีแรงซ้อมหนักกว่าเดิม การพักทำให้เขาอยู่ในเกมได้นาน แต่ที่เขาไม่เคยทำคือ หยุดลงมือทำโดยสิ้นเชิง ชีวิตคุณก็เหมือนกันครับ คุณเหนื่อยได้ คุณท้อได้ คุณพักได้ แต่ขอให้พักอย่างมีสติ พักเพื่อชาร์จแบตแล้วลุกขึ้นมาลุยต่อ ไม่ใช่พักเพื่อบอกตัวเองว่า ฉันพอแล้ว เพราะถ้าคุณเลือกแบบนั้น ความฝันของคุณจะหยุดอยู่ตรงนั้นทันที จำไว้นะครับ การพักคือกลยุทธ์ แต่การหยุดทำคือจุดจบ คุณอาจหยุดวิ่งชั่วคราวได้ แต่คุณต้องไม่หยุดก้าว เพราะเส้นชัยจะไม่มีวันขยับเข้าหาคุณ ถ้าคุณไม่ลุกไปหามันเอง 6. ถ้าคุณหยุดเพราะเหนื่อย คุณจะต้องเริ่มใหม่ทุกครั้ง คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าทุกครั้งที่คุณหยุดเพราะเหนื่อย เวลากลับมาทำใหม่ มันไม่เคยง่ายเหมือนครั้งแรกเลย เหมือนคุณกำลังปั่นจักรยานขึ้นเขา คุณใช้แรงกาย แรงใจ ปั่นขึ้นไปเรื่อยๆ แม้มันจะเหนื่อย แต่คุณก็เริ่มเข้าใกล้ยอดเขาแล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งคุณบอกตัวเองว่า เหนื่อยแล้วพอแค่นี้ แล้วหยุดลง คุณรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะไหลกลับลงมาข้างล่าง และเมื่อไหร่ที่คุณอยากเริ่มใหม่ คุณต้องปั่นจากจุดเริ่มต้นอีกครั้ง ชีวิตก็เป็นแบบนั้นครับ การหยุดเพราะเหนื่อย ไม่เพียงแค่ทำให้คุณไม่ถึงเป้าหมาย แต่มันทำให้คุณเสียแรงที่สะสมมาตลอด และเมื่อคุณกลับมาเริ่มใหม่ คุณจะต้องใช้แรงมากกว่าเดิม เพื่อไต่กลับไปถึงจุดที่เคยอยู่ การเลิกกลางทาง ไม่ต่างอะไรกับการหักหลังความพยายามของตัวเอง ลองมองไปที่คนที่ลดน้ำหนัก เขาลดมาได้ 5 กิโล กำลังใกล้เป้าหมาย แต่เพราะเหนื่อยจึงหยุด ออกกำลังกายน้อยลง กินมากขึ้น สุดท้ายกลับไปอ้วนเหมือนเดิม และเมื่ออยากกลับมาเริ่มใหม่ เขาต้องกลับไปนับหนึ่ง ต้องเจ็บปวดกับการเริ่มต้นซ้ำอีกครั้ง ทั้งที่ถ้าเขาฝืนไปต่ออีกนิด เขาอาจไม่ต้องกลับมาลูปนี้เลย หรืออย่างนักธุรกิจที่สร้างร้านมาหลายเดือน ลงแรง ลงเวลา ลงทุนไปมหาศาล แต่หยุดกลางทาง เพราะไม่เห็นผลทันที เมื่อวันหนึ่งเขาอยากกลับมาสานฝัน เขาต้องเริ่มสร้างใหม่ตั้งแต่ศูนย์ ต้องเสียทั้งทุน ทั้งเวลาอีกรอบ ทั้งที่เส้นทางเก่าใกล้ผลลัพธ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ความเหนื่อยไม่ใช่เหตุผลที่จะให้คุณหยุดกลางทาง คุณพักได้เพื่อฟื้นฟู แต่คุณห้ามหยุดเด็ดขาด เพราะการหยุดไม่ใช่การย่นระยะ แต่มันคือการรีเซ็ตทุกอย่างให้กลับไปเริ่มใหม่ แล้วคุณก็ต้องเจ็บปวดซ้ำกับสิ่งที่คุณเคยผ่านมาก่อนหน้านี้อีก จำไว้ครับ ความเหนื่อยเป็นเรื่องชั่วคราว แต่ถ้าคุณหยุดเพราะมัน คุณจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกครั้ง และนั่นแหละ ที่เจ็บปวดกว่าการกัดฟันไปต่อให้จบเสียอีก 7. เส้นชัยไม่เคยขยับเข้าหาคุณ สิ่งหนึ่งที่หลายคนลืมไปก็คือ เส้นชัยมันไม่เคยเดินเข้ามาหาเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันไม่เคยเลื่อนเข้ามาใกล้ เพื่อทำให้เราสบายขึ้น ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหน ท้อแค่ไหน เส้นชัยจะยังคงอยู่ที่เดิม และคุณเท่านั้นที่จะต้องเป็นฝ่ายก้าวไปหามัน ลองนึกถึงการวิ่งแข่ง คุณจะวิ่งช้าหรือวิ่งเร็ว เส้นชัยก็ยังอยู่ที่ระยะ 100 เมตรเหมือนเดิม มันไม่เคยเดินเข้ามาหาคุณเพื่อช่วยลดระยะทาง แต่ถ้าคุณอยากได้เหรียญ อยากได้ชัยชนะ คุณต้องเป็นฝ่ายก้าวขาออกไปจนกว่าจะถึง มันคือกฎที่เปลี่ยนไม่ได้ของชีวิต ชีวิตจริงก็ไม่ต่างกันครับ คุณอยากประสบความสำเร็จในการเรียน เส้นชัยของการสอบได้เกรดดีมันจะไม่ย้ายเข้ามาใกล้คุณ ถ้าคุณไม่อ่านหนังสือ คุณอยากมีสุขภาพแข็งแรง เส้นชัยนั้นมันจะไม่เดินเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย คุณอยากสร้างธุรกิจที่มั่นคง เส้นชัยของกำไรและความสำเร็จทางการเงิน มันจะไม่เคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาลงมือ นี่คือความจริงที่โหดร้ายแต่แฟร์กับทุกคน เพราะเส้นชัยของทุกเป้าหมายอยู่ที่เดิม มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีใจพอที่จะเดินต่อไปจนถึงมัน คนที่หยุดกลางทาง หวังว่าโชคชะตาจะดลบันดาลให้เขาประสบความสำเร็จในวันหนึ่ง สุดท้ายก็ได้แต่รอ รอและรอ แต่ไม่เคยถึงสักที วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่า ความสำเร็จต้องใช้เวลา และไม่มีทางลัดที่จะไปถึง มันคือการเดินก้าวเล็กๆซ้ำไปทุกวัน จนวันหนึ่งคุณไปถึงจุดนั้น เส้นชัยไม่เดินเข้ามาหาเขา แต่เขาเดินไปหามันตลอดชีวิต และวันนี้เราถึงเห็นเขากลายเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ดังนั้นถ้าวันนี้คุณเหนื่อย และคิดว่าอยากรอให้โชคเข้าข้าง หรืออยากรอให้เส้นชัยเข้ามาหาคุณ โปรดจำไว้ว่ามันไม่มีวันเกิดขึ้น มีแต่คุณเท่านั้นที่จะต้องลุกขึ้นและก้าวไปหามัน ไม่ว่ามันจะยากหรือเหนื่อยแค่ไหน เพราะเส้นชัยไม่เคยขยับเข้าหาคุณ แต่คุณต่างหากที่ต้องขยับเข้าหามัน 8. ความเหนื่อยวันนี้คือราคาที่ต้องจ่าย ไม่มีความสำเร็จไหนได้มาฟรี ทุกสิ่งที่คุณอยากได้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนจบด้วยคะแนนดี การมีธุรกิจที่มั่นคง หรือการมีร่างกายที่แข็งแรง ทุกอย่างล้วนมีราคา และราคานั้นก็คือความเหนื่อยที่คุณต้องเจอในวันนี้ คุณอยากสอบได้อันดับหนึ่ง คุณต้องจ่ายด้วยคืนที่นั่งอ่านหนังสือจนดึกดื่น คุณอยากสร้างธุรกิจให้เติบโต คุณต้องจ่ายด้วยการทำงานที่คนอื่นมองว่าโหดเกินไป คุณอยากมีหุ่นที่แข็งแรง คุณต้องจ่ายด้วยเหงื่อ และความเจ็บปวดจากการออกกำลังกาย ความเหนื่อยที่คุณรู้สึกในวันนี้ มันไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือค่าธรรมเนียมที่คุณต้องจ่าย เพื่อแลกกับอนาคตที่ดีกว่า ลองนึกถึงนักกีฬาที่ซ้อมหนักทุกวัน เขาเหนื่อยเหมือนกัน เจ็บเหมือนกัน แต่เขารู้ดีว่านี่คือราคาที่ต้องจ่าย เพื่อให้ได้เหรียญทอง ถ้าไม่เหนื่อย เขาไม่มีวันไปถึงจุดนั้น ความสำเร็จไม่ได้มาตอบแทนคนที่อยากได้แบบง่ายๆ แต่มาตอบแทนคนที่ยอมจ่ายด้วยความเหนื่อยอย่างเต็มใจ สตีฟ จ็อบส์เองก็จ่ายราคาแบบนี้เช่นกัน เขาล้มเหลว ถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้าง แต่เขายังลุกขึ้นมาสู้ต่อ เพราะเขารู้ว่าความเหนื่อย ความล้มเหลว ความเจ็บปวดเหล่านี้ คือราคาที่ต้องจ่าย เพื่อให้เขาได้ทำสิ่งยิ่งใหญ่ในโลก และวันนี้โลกก็ได้พิสูจน์แล้ว ว่าราคาที่เขาจ่ายไปคุ้มค่ามากแค่ไหน คุณอาจเหนื่อยกับการตื่นเช้าไปทำงาน เหนื่อยกับการเรียน เหนื่อยกับการพยายามปรับปรุงชีวิต แต่ถ้าคุณยอมจ่ายความเหนื่อยวันนี้ คุณจะได้ผลลัพธ์ที่คนที่ไม่ยอมเหนื่อยไม่มีวันได้ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความเหนื่อย แต่คือการอยากได้ผลลัพธ์โดยไม่ยอมจ่ายราคา เพราะสุดท้ายคุณก็จะไม่ได้อะไรเลย ดังนั้น จงมองความเหนื่อยวันนี้ให้ต่างออกไป มันไม่ใช่โทษ แต่มันคือใบเสร็จ ที่ยืนยันว่าคุณกำลังลงทุนในอนาคตของตัวเอง ยิ่งเหนื่อยมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็ยิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้น 9. ทุกคนเหนื่อยเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ไปถึง อย่าคิดว่าคุณเหนื่อยอยู่คนเดียว ความจริงคือทุกคนที่เดินอยู่บนเส้นทางความฝัน ล้วนต้องเจอความเหนื่อยเหมือนกันหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่อ่านหนังสือจนตาแทบจะปิด พนักงานที่ทำงานล่วงเวลาแทบทุกคืน หรือเจ้าของกิจการที่ต้องนั่งวางแผนทั้งวันทั้งคืน ทุกคนต่างก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่สิ่งที่แยกคนที่ถึงเส้นชัย ออกจากคนที่ตกรถกลางทาง คือวิธีที่พวกเขาจัดการกับความเหนื่อยนั้น บางคนเลือกจะหยุด บางคนเลือกจะบ่น บางคนเลือกจะยอมแพ้ และนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาไม่เคยไปถึงเป้าหมาย ขณะที่อีกหลายคน แม้จะเหนื่อยจนแทบล้ม เขายังเลือกจะกัดฟันเดินต่อ เลือกจะทน เลือกจะหาวิธีแทนที่จะยอมแพ้ ผลลัพธ์เลยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ลองนึกถึงนักกีฬาโอลิมปิก ทุกคนซ้อมหนักจนเหนื่อยเหมือนกัน แต่ในวันที่แข่งขัน มีเพียงไม่กี่คนที่ได้เหรียญทอง เพราะไม่ใช่ทุกคนที่สู้กับความเหนื่อยได้ตลอดเส้นทาง และไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะฝืนก้าวต่อไป ในวันที่ร่างกายร้องขอให้หยุด หรืออย่างนักร้องดังระดับโลก หลายคนก็เคยร้องตามผับเล็กๆ เคยส่งเดโมแล้วโดนปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วน ทุกคนเจอความเหนื่อย เจอความผิดหวัง แต่มีไม่กี่คนที่เลือกจะลุกขึ้นมาทำต่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายฝันถึงจริงๆ ความแตกต่างไม่ใช่ความเหนื่อย แต่คือการยอมแพ้กับมันหรือไม่ ชีวิตคุณก็เหมือนกันครับ คุณเหนื่อยเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละ แต่คำถามคือ คุณจะทำยังไงกับความเหนื่อยนั้น จะใช้มันเป็นข้ออ้างให้หยุด หรือจะใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้เดินต่อ ถ้าคุณเลือกอย่างหลัง คุณก็จะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ไปถึงจริง ๆ เพราะจำไว้ให้ดี ความเหนื่อยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนล้มเหลว ความเหนื่อยเกิดขึ้นกับทุกคน แต่สิ่งที่ทำให้คนแตกต่างกัน คือการตัดสินใจว่าเหนื่อยแล้วจะหยุด หรือเหนื่อยแล้วจะไปต่อ และคนที่เลือกไปต่อเท่านั้น ที่จะได้สัมผัสเส้นชัย 10. จงหยุดเมื่อเสร็จ ไม่ใช่เมื่อใจบอกว่าเหนื่อย หนึ่งในหลุมพรางที่ทำให้หลายคนพลาดเป้าหมาย ก็คือการฟังเสียงความเหนื่อยมากเกินไป ความเหนื่อยจะคอยกระซิบข้างหูคุณเสมอว่า พอหยุดก่อน เอาไว้ทำวันหลัง แต่คุณต้องเข้าใจว่า หน้าที่ของความเหนื่อยคือทำให้คุณอยากหยุด แต่หน้าที่ของคุณคือเดินต่อจนเสร็จ เพราะถ้าคุณเลือกหยุดตามเสียงความเหนื่อย คุณจะไม่มีวันได้ผลลัพธ์จริง มันเหมือนคุณกำลังสร้างบ้าน คุณวางอิฐมาหลายเดือน พอใกล้เสร็จเหลือแค่หลังคา แต่คุณเหนื่อยแล้วหยุด สุดท้ายคุณก็ไม่มีบ้านที่จะอยู่ได้จริง มีแต่สิ่งก่อสร้างที่ไม่สมบูรณ์ และแรงที่เสียไปโดยไม่ได้ผลตอบแทน คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นหรอกครับ แต่พวกเขารู้จักกฎเหล็กข้อเดียว คือหยุดเมื่อเสร็จ ไม่ใช่หยุดเพราะเหนื่อย อีลอน มัสก์เคยทำงานวันละ 18 ถึง 20 ชั่วโมง เพื่อให้ SpaceX และ Tesla อยู่รอด เขาเหนื่อยไหม เหนื่อยจนแทบล้ม แต่เขาไม่หยุดจนกว่าภารกิจจะเสร็จ และนั่นคือเหตุผลที่โลกต้องยอมรับความสำเร็จของเขา ชีวิตจริงของคุณก็เช่นกัน คุณอาจกำลังเรียนหนังสือเพื่อสอบ คุณอาจกำลังปิดโปรเจกต์ใหญ่ คุณอาจกำลังออกกำลังกายลดน้ำหนัก อย่าปล่อยให้ความเหนื่อยชนะใจคุณ จงสอนตัวเองว่า ฉันจะหยุดก็ต่อเมื่อเสร็จ ไม่ใช่เมื่อใจบอกว่าพอ เพราะผลลัพธ์ที่แท้จริง จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณทำจนเสร็จ และนี่คือความแตกต่าง ที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ คนธรรมดาหยุดเมื่อเหนื่อย แต่คนที่ไปถึงเป้าหมาย หยุดเมื่อเสร็จ ดังนั้นถ้าคุณอยากเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิต จงจำไว้ว่า ความเหนื่อยไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่มันคือบททดสอบว่าคุณจะไปต่อจนเสร็จหรือไม่ เพราะฉะนั้นครับ ครั้งหน้าที่คุณรู้สึกเหนื่อย อย่าเพิ่งถามตัวเองว่าควรหยุดหรือไม่ แต่ถามตัวเองว่า ฉันเสร็จหรือยัง ถ้ายัง คุณยังไม่มีสิทธิ์หยุด อย่าปล่อยให้ความเหนื่อย กลายเป็นข้ออ้างที่ฆ่าความฝันของคุณ เพราะสุดท้ายแล้ว ความเหนื่อยมันชั่วคราว แต่ความภูมิใจที่ได้ทำจนเสร็จ มันจะอยู่กับคุณตลอดไป จำไว้ครับ อย่าหยุดเพราะเหนื่อย หยุดเมื่อเสร็จ วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ